ด้วยสถาปัตยกรรมการโฆษณารูปแบบใหม่จาก FarmKaset.ORG ที่จะทำให้ต้นทุนการโฆษณาต่ำลง แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นและคงอยู่ยาวนาน รวมข้อมูลของท่านหรือองค์กรไว้ในสื่ออันทรงประสิทธิภาพ ผลักดันสู่เป้าหมายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย video presentation นำเสนอเรื่องราวองค์กรของท่านอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 1 ปี และนำเสนอภาพลักษณ์ขององค์กรท่านอย่างต่อเนื่องทุกเดือน บทความรายสัปดาห์สร้างการรับรู้และจดจำหรือการสร้าง brand awareness บอกสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ที่สามารถเข้าถึงได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยเว็บไซต์อันทรงประสิทธิภาพที่รองรับการใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ พัฒนาขึ้นจาก ASP.NET jQuery C# JavaScript และ Ajax วิเคราะห์ข้อมูลด้วย Google Analytics ผลักดันให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยการทำ Search Engine Optimization หรือ SEO ให้ข้อมูลของคุณโลดแล่นอยู่บนอินเทอร์เน็ตกับ FK Advertising ตราบนานเท่านาน ด้วยงบเท่านี้แต่คุณได้ขนาดนี้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเข้าไปชมได้ที่ www.farmkaset.org หรือสายด่วนโทรหาเราตอนนี้โทรเลย 0894599003 ปริมฟาร์มเกษตร